ชมป่าชายเลนของจังหวัดระยองครับผม พระเจดีย์กลางน้ำนะครับ นี่เลย ในตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากๆเลยครับ เนี่ย ท่านไหนมาเที่ยวระยองนะครับ ปักหมุดมาได้เลยนะครับนะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับในแนะนำในการ เดินชมธรรมชาติ แบบเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับนะ กว้างมากครับ สถานที่แห่งนี้ประมาณ 400 ถึง 500 ไร่นะครับนะ เขาจะทำสะพานแบบนี้รอบป่าชายเลนเลยนะครับนะครับ รอบป่าชายเลนเลย เจดีย์กลางน้ำจะอยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นแหละนะครับ นะครับ ก็มาไหว้เจดีย์เก่าได้นะครับ เจดีย์โบราณ ประมาณนี้นะครับ เจดีย์โบราณนะนี่ ตอนนี้ผมมาในช่วงประมาณสัก7 โมงครับผมนะครับบรรยากาศเย็นครับเช้านี้นะครับ นะเย็นละเยือกเลยนะครับ แต่ก็ยังพอทนได้ ใส่เสื้อกันหนาวหน่อยนิดนึงนะครับ นี่ฮะ เดินชมธรรมชาติ เดินชมนก บินโฉบไปโฉบมา มีปลา เล็กปลาน้อยไม่ว่าจะเป็นอะไร เยอะแยะไปหมดเลย นะครับว่ายทวนน้ำอยู่นู่นนะครับนะ นู่นเลย นะครับ มีปูแสมมีอะไรเดิน ประมาณนี้ครับท่านไหนที่ต้องการชมแบบ สายธรรมชาตินะครับนะก็แนะนำจุดนี้เลยนะครับ นะก็เรียกว่า จุด อะไร ทัศนศึกษาป่าชายเลน นะครับคณะครูก็พาเด็กๆ มากันบ่อยนะครับ เช้าๆก็จะมี คนที่อยู่ละแวกนี้นะครับเขามาวิ่งออกกำลังกายกันทั่วเต็มไปหมดได้รอบใหญ่เนี่ย โอ้โหได้เหงื่อแล้วได้เหงื่อเลยประมาณนี้ครับผม นะ ใหญ่มากนะครับกว้างมากกว้างมากนะครับ โน่น ไปโน่น วิ่งไปโน่นตามสะพานไปโน่นนะครับโน่น นะครับ ท่านเดินมาเอาบรรยากาศท่านไหนชอบที่เดินชอบบรรยากาศก็มาได้เลยนะครับเอามุมนี้สวยนะมุมนี้สวยนะ เอาภาพไว้เป็นหน้าปกเลยนะ ตรงจุดนี้สวยนะครับ นู่นนะครับ โอ้โหบรรยากาศมากๆคุณผู้ชมนะครับนะ ก็ขอแนะนำท่านถ้าท่านมาก็หาโรงแรมพักนะครับสักคืนแล้วก็ตื่นเช้าหน่อยนะ มา สะพานเนี้ยมันมีเวลาปิดเปิดอยู่นะครับนะ ก็ประมาณสัก6 โมงถึง 18:30 นะครับ06 ถึง 18:30 เวลาเปิดปิด ให้ท่านตื่นเช้าๆแล้วก็มาเดินเลยนะครับนะ จะได้บรรยากาศ แบบ โอ้โหสดชื่นมากๆครับนู่นฮะ เนี่ย มาทางด้านนี้ดูนู่นหมูปลา หมอคางดำว่ายอยู่นู่นนะครับนู่น นะ โอ้โห อย่างเงี้ยฮะอ่ะเดี๋ยวจะพาลองเดิน เพียวๆไปเลยนะคุณผู้ชมไม่มีการตัดต่อนะครับนะ ผมถ่ายแบบนี้แล้วก็ผมก็เอาลงเลยนะครับนะ จะเจอตัวอะไรบ้างนะครับ เนี่ยป่ะ เนี่ย เดินแบบจุใจกันไปเลยเพราะว่ามันกว้างมากครับ แค่เดินนี่ก็เหนื่อยเลยนะครับนะ ก็มีคนมาเหยาะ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 ออกกำลังกายนะครับนะฮะ แมกไม้โอ้โห มีต้นอะไรบ้างเนี่ยนะครับ พังกาหัวสุมดอกแดง หัวสุ่มดอกแดง เนี่ยดูดิ โอ้โห เสียงนกเสียงการ้อง ระงมทั่วป่าเลยนะโดน เข้ามาลึกๆขนาดนี้นะครับนะ เนี่ย EP แรกๆ EP รู้สึกว่าต้นปีตั้งแต่ต้นปีมานี้ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่2นะครับนะที่ผมลงไปนะครับ ผมอยู่แถวทะเลระยองครับผม ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับในการประมงเรือเล็ก หาปูหาปลานะครับให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ว่าหน้านี้เดือนนี้เขาจับอะไรนะครับก็ไปตีสนิทกับชาวประมงไว้แล้วนะ <laughs> ไปตีสนิทไว้แล้วนะครับนะก็คุ้นเคยกันดีนะครับนะ ก็ได้วิดีโอให้คุณผู้ชมได้รับชมประมาณนี้แหละนะครับนะ อ่ะ มาเดินไปอีกสักหน่อยนะครับเอาสักประมาณสัก10 นาทีครับผม นะ ดูรากดูรากดูรากนะครับ เนี่ยดูรากโกงกาง ดูดิโอ้โหมันประสานงามันประสาน อะไรกันดูดิครับโอ้โหดูรากมันสวยนะ ผมว่ารากมันสวยดีนะครับเนี่ยมองในเป็นศิลปะนี่สวยเลยนะครับรากโกงกาง เนี่ย มีนานาก็มาออกกำลังกายนะครับเนี่ยเดินรอบป่านี่ก็ได้เหงื่อเลยทีเดียวนะ นั่นนะ นี่ครับ เดินชมกันแบบเพลินๆกันเลยทีเดียวนะครับนะดูดิ นะครับ โอ้โห ปักหมุดมาได้นะครับนะปักหมุดมาได้เลยนะครับท่านไหนที่ อยากจะรู้ว่าจุดนี้คือจุดอะไรนะครับ ก็เขาเรียกว่า พระเจดีย์กลางน้ำนะครับ ใจกลางเมืองระยองเลยป่าชายเลนแห่งนี้นะครับหนึ่งเดียวด้วยนะครับป้ายที่เขาเขียนไว้ นะครับหนึ่งเดียวในระยองเลยนะครับนะอัญมณี อันมีค่าเลยนะครับธรรมชาติแบบ โอ้โหบรรยายไม่ถูกนะครับนะท่านไหนที่ชอบแบบสายแบบผมเนี่ยนะครับนะครับประมาณนี้แหละอ่ะ ไปลองไปเดินไปดูว่า มันจะไปเจออะไรบ้างนะครับนะ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับนะ มันก็คงจะเป็นประมาณนี้ตลอดแนวนะครับนะอย่างเงี้ยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินเข้ามาก็จะไปเห็นสะพานอีกโอ้โหไปดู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 เดี๋ยวไปปิดคลิปกันตรงนี้เลยจุดสูงๆนู่น นะครับนะป่ะ นะ เดี๋ยวจบเสร็จนี้เอาลงเลยนะครับนะ นี่ครับเราไม่มีการตัดต่อกันนะ มาเดินกันแบบให้จุใจไปเลยนะครับนะ นี่ โอ้โหสวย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  นี่ครับ ว้าวเดี๋ยววันนี้ โอ้โหไม้แข็งแรงนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูอยู่ว่าไม้แผ่นไหนมัน ชำรุดอะไรเขาเอามาเปลี่ยนให้นะครับนะ ท่านเดินแบบไม่ต้องกลัวตกเลยก็มีกระโปรงกระเป๋าใส่มือถือไว้ก็ดีนะครับนะ แล้วก็ล่วงอะไรมาก็จะ ลงน้ำไปเลย <laughs> เอาแดดส่องแล้วแดดส่อง ไปส่องแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดคลิปบนสะพานนี้นะครับนะ ไป นี่ฮะ โอ้สวยงามสวยงามสวยงาม สวยงามมากๆ เนี่ยช่วงเช้าๆแดดมันขึ้น ส่องมานี่แล้วก็ดูสวยเลยทีเดียวนู่นอีกสะพานหนึ่งนะครับ เนี่ย โอ้โหอ่ะ เอาประมาณนี้ ได้กี่นาทีแล้วไม่รู้นะ ครับนะก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ชมธรรมชาติ นู่น โอ้สวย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  สวยงามสวยงาม นะฮะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากครับป่าเสม็ดป่า โกงกางนะครับ สวยงามมากๆนู่นฮะ ดู อุดมสมบูรณ์มากครับนะครับดู นี่ อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปกันเลยนะครับนะปิดคลิปกลางป่านี่แหละทำบนสะพานนี่เลยนะครับนะก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำคลิปใหม่ๆต่อไปครับผมนะครับนะ ก็เดี๋ยวอยู่ในละแวกทะเลนี่นะครับท่านไหนชอบสายทะเลนะครับก็เข้ามา คอยให้กำลังใจกันได้กับช่องผมนะครับถนอมศักดิ์ Channel นะครับนะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ